มาดูแคลคูลัสง่ายๆสักข้อหนึ่งนะครับผม ข้อนี้เขาบอกว่า f(x) เป็นพหุนามดีกรี 3 นะ f 0เท่ากับ 3 มีค่าสูงสุดสัมพัทธ์ที่ x เท่ากับ 1 และค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ที่ x เท่ากับลบ1น้องครับ ประโยคนี้บอกอะไรเรา นี่ ประโยคนี้บอกว่า x เท่ากับลบ1กับ1เนี่ยเป็นค่าวิกฤตนะค่าวิกฤตจริงๆมี2ความหมายคือค่า x ที่ทำให้ดิฟเป็น0กับความหมายที่2คือค่า x ที่ทำให้ดิฟหาค่าไม่ได้ ส่วนใหญ่นะครับฟังก์ชันที่เราเจอเนี่ยถ้าเป็นฟังก์ชันพหุนามมันจะมีแค่ความหมายแรกนะจะไม่ค่อยได้เจอความหมาย2ถ้าเป็นฟังก์ชันพหุนามนะอย่างนี้เขาเรียกฟังก์ชันพหุนามถ้าเป็นฟังก์ชันที่เป็นตรรกยะหรือเป็นเศษส่วนเนี่ยหนูถึงจะเจอความหมาย2นะครับแปลว่าทั้งหมดเนี่ยถ้าพูดให้เป็นประโยคสัญลักษณ์คือ f dash ลบ1กับ f dash 1เนี่ยเท่ากับ0ทั้งคู่เพราะ1กับลบ1คือค่าวิกฤตค่าวิกฤตคือค่า x ที่ทำให้ดิฟเป็น0โอ้โหปีกกานี้มาแล้ว2สมการ2สมการใช้หา2ตัวแปรแต่จากโจทย์ครับฟังก์ชันของเรานั้นติด3ตัวแปรติด a กับ b กับ c 3ตัวแปรก็ต้องมี3สมการก็นี่ไงอีกสมการหนึ่ง f 0เท่ากับ3จบเห็นไหมครับโดยหลักการมันต้องจบแล้วเพราะว่าสมการมาเท่ากับตัวแปรแล้วนะครับหนูก็เริ่มเลยจาก f(x) เท่ากับลบ x กำลัง3บวก ax กำลัง2บวก bx บวก c f 0นะแทน0เข้าไป f 0เท่ากับ3จบได้ c เป็น3อ่ะดิฟซะหน่อยหนึ่งนะฟังก์ชันแบบนี้นะครับพี่เชื่อว่าหนูดิฟได้อยู่แล้วบวก2 ax บวก b f dash 1แทน1เข้าไป f dash 1เป็น0 f dash ลบ1แทนลบ1เข้าไป f dash ลบ1ก็เป็น0นะก็มี2สมการสบายมากแก้หา2ตัวแปร a กับ b ทันไหมลูกนะครับพี่ก็จับสมการ1บวกสมการ2ละกันนะ0เท่ากับลบ6บวก 2b ก็ได้แล้ว b เป็น3ถ้า b เป็น3แทนลงสมการ1ก็ได้ลูกคิดในใจก็ได้ถ้า b เป็น 3a ก็เป็น0 นะครับแปลว่าตอนนี้ fx ของเราสมบูรณ์แบบแล้วเพราะเรารู้ครบแล้ว a b c fx ของเราก็เป็นลบ x กำลัง3อ้าว x กำลัง2หายบวก 3x บวก3นี่ นึกภาพออกปะ นะครับโจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม f1 จบเลย นะ f1 ก็แทน1เข้าไป ตอบ5นั่นเองปูนปูน ยากไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับตอบช้อยข้อ4นะครับอย่างที่บอกประโยคนี้ ต้องแปลให้ออก ค่าสูงสุดค่าต่ำสุดจะเกิดที่ไหนไม่ได้เลยต้องเกิดที่ค่าวิกฤตค่าวิกฤตมี2นิยาม นิยามแรกครับค่า x ที่ทำให้ดิฟเดียวนะลูก นะอันนี้มันเส้นมันไม่ค่อยชัด ทำให้ดิฟเป็น0การนิยามที่2ค่า x ที่ทำให้ดิฟหาค่าไม่ได้ นะครับจบ3ตัวแปร3สมการดุกดุยดุกดุยออกมาก็จบละผ่าน